มหัศจรรย์การสำนึกรู้คุณวันที่สี่ สุขภาพมหัศจรรย์ จงจำไว้ว่าผู้ที่สำนึกรู้คุณสุขภาพมาก มักได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่สำนึกรู้คุณสุขภาพน้อย จะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย การสำนึกรู้คุณ คือวัคซีน สารต้านพิษและยาฆ่าเชื้อโรค จอห์น เฮนรี่ จาเวส กล่าวไว้ คุณอาจเคยรู้จักหรือเคยได้ยินว่าคนที่ใส่ใจสุขภาพมากๆ แต่สุขภาพยังย่ำแย่ เพราะฉะนั้นการขอบคุณสุขภาพเพื่อให้ได้รับสุขภาพที่ดีขึ้นเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณสุขภาพ ไม่เพียงแต่จะสุขภาพดีขึ้น คุณกำลังทำให้ความมหัศจรรย์เดินหน้าเข้ามาเพิ่มพูนสุขภาพให้ดีขึ้นยิ่งเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเห็นการพัฒนาการสุขภาพของคุณได้ชัดเจนขึ้น เช่น อาการเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆ ขี้แมลงวัน รอยแผลเป็น หรือรอยอะไรก็ตาม จะเริ่มหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ คุณสังเกตได้ถึงพลังของความมีชีวิตชีวาและความสุขที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการได้เรียนรู้ปฏิบัติการนี้ตลอดการปฏิบัติการการสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ เช่น คุณจะพัฒนาสายตา การได้ยินประสาทสัมผัสทั้งหมดไปพร้อมๆกับทุกหน้าที่ในร่างกาย และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นดุจสิ่งมหัศจรรย์บนร่างกายคุณ คุณสำนึกรู้คุณสุขภาพไปถึงระดับไหน สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในระดับเดียวกันเช่นกัน ถ้าคุณไม่สำนึกรู้คุณถึงระดับไหน สุขภาพของคุณก็จะแย่ลงในระดับเดียวกันเช่นกัน การมีชีวิตอยู่ด้วยสุขภาพที่เสื่อมถอย ก็หมายถึงพลังความมีชีวิตชีวาภูมิต้านทาน ความคิดความอ่าน และทุกๆบทบาทหน้าที่ของร่างกายและจิตใจของคุณจะอ่อนแอลงด้วย ปฏิบัติการเริ่มต้นง่ายๆ ให้คุณหลับตาลง แล้วคิดถึงอวัยวะส่วนที่คุณจะสำนึกรู้คุณ เช่น คิดถึงแขนขาทั้งสองข้างของคุณ เป็นอวัยวะที่ช่วยทำให้เราไปไหนมาไหนได้ คิดถึงทุกสิ่งที่ใช้ขาในการพยุงร่างกาย เช่นการยืน การนั่ง การออกกำลังกาย การเต้นรำ การปีนบันได การขับรถ ยิ่งกว่านั้นก็คือคุณสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปในทุกๆที่ได้ด้วยขาและเท้า ซึ่งคุณอาจจะขอบคุณเท้าที่พาฉันเดินไปห้องน้ำ ไปห้องครัว ไปทุกๆที่บนท้องถนน ไปสนามบิน ความสามารถในการเดินเป็นเสรีภาพที่เพลิดเพลินของชีวิตของเรา จงกล่าวคำขอบคุณ ขาเท้าทั้งสองข้าง และจงคิดถึงแขนและมือสองข้างของคุณที่อำนวยความสะดวกสบายในชีวิต ช่วยหยิบจับอาหาร ช่วยอาบน้ำแต่งตัว ช่วยสระผม ช่วยเขียนหนังสือ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตของฉันสะดวกสบาย จงขอบคุณมือและแขนทั้งสองข้างของคุณอย่างซาบซึ้งสุดหัวใจ จงคิดถึงดวงตาที่ทำให้เราได้มองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ได้อ่านหนังสือได้เรียนรู้ หากคุณไม่มีดวงตาก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ และสิ่งที่สวยงามบนโลกใบนี้ได้ตลอดชีวิต จงกล่าวคำขอบคุณดวงตาของตัวเองอย่างซาบซึ้งสุดใจ จงคิดถึงหูและประสาทสัมผัสเกี่ยวกับการได้ยิน ถ้าหากเราไม่มีหู เราจะไม่สามารถได้ยินเสียงใดๆบนโลกใบนี้ได้เลย จงกล่าวคำขอบคุณหูอย่างสุดซึ้ง และทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เกี่ยวกับการรับรู้ในชีวิตของคุณ นั่นก็คือสมองซึ่งเป็นตัวคอยประมวลผล การประมวลผลข้อมูลของสมองมากกว่าล้านล้านข้อมูลต่อวินาทีโดยผ่านประสาทสัมผัสทุกส่วนของคุณ เพราะสมองของคุณจริงๆแล้วทำหน้าที่ให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ต่างๆในชีวิตได้ แถมยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆบนโลกใบนี้ที่จะลอกเลียนแบบสมองของคุณได้ จงกล่าวคำขอบคุณสมองและความคิดจิตใจของคุณอย่างซาบซึ้งสุดใจ จงคิดถึงเซลล์แสนแสนล้านเซลล์ที่อยู่ในร่างกายคุณ ซึ่งกำลังทำงานอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดทั้ง เจ็ด วัน จงกล่าวคำขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายคุณอย่างซาบซึ้งสุดหัวใจ จงคิดถึงอวัยวะทั้งหมดในร่างกายคุณที่ทำงานอย่างเพียบพร้อมและสมบูรณ์ จงกล่าวคำขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายคุณอย่างซาบซึ้งสุดหัวใจของคุณจริงๆ หลังจากเราสำนึกรู้คุณอวัยวะทั้งหมดในร่างกายเรียบร้อยแล้ว ให้หากระดาษขึ้นมาสักแผ่นหนึ่ง หรือจะเป็นการ์ดสักใบก็ได้ ให้เขียนด้วยตัวอักษรที่ใหญ่เห็นได้ชัดเจนว่า ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เองที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ แล้วก็นำกระดาษใบนี้ค่ะ ติดตัวคุณไปทั้งวัน หรือจะแปะไว้ ที่ที่คุณสังเกตเห็นได้ชัดเจน ถ้าคุณทำงานคุณก็อาจจะวางไว้บนโต๊ะที่ทำงาน คุณขับรถก็อาจจะแปะไว้ที่ตรงมุมใดมุมหนึ่งที่เห็นได้บ่อยๆ หรือคุณอยู่ที่บ้านก็อาจจะแปะไว้ที่กระจกก็ได้นะคะ ทุกครั้งที่คุณเห็นอักษรที่คุณเขียนข้อความที่คุณเขียนไว้ คุณจงสำนึกรู้คุณ แล้วก็อ่านมันอย่างน้อยวันละสี่ครั้งนะคะ แล้วทำความรู้สึกขอบคุณอวัยวะต่างๆบนร่างกายคุณ ให้ทำแบบนี้นะคะ วันหนึ่งอย่างน้อยสี่ครั้ง แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าสุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น สรุปปฏิบัติการวันที่สี่ สุขภาพมหัศจรรย์ ข้อหนึ่ง ทำการปฏิบัติมหัศจรรย์หมายเลขหนึ่ง คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ทำซ้ำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสาม โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สามครั้ง และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณจากหัวใจคุณจริงๆ ให้ทำให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ข้อสอง เขียนข้อความลงบนกระดาษหรือการ์ดว่าด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เองที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ ข้อสาม วางแผ่นกระดาษที่คุณเขียนข้อความไว้ตรงที่ที่คุณจะเห็นได้ชัด และอ่านได้บ่อยๆ มองเห็นได้บ่อยๆ ในทั้งวัน ข้อที่สี่ ให้อ่านข้อความช้าๆ อย่างน้อยสี่ช่วงเวลาต่อวัน และทำการสำนึกรู้คุณให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ข้อห้า ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับปฏิบัติการวันที่สี่ แล้วพบกันใหม่ในปฏิบัติการวันที่ห้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ